สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ 14 ค่ำนะจ๊ะ จะออกพรรษาในวันพรุ่งนี้แล้วจ้า วันนี้ใครว่างอาบน้ำเกลือนะคะ ล้างสิ่งไม่ดีในร่างกาย ก่อนที่เราจะอาบเราก็สวดมนต์ก่อนนะจ๊ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วเราก็เอาน้ำเกลือใส่ในน้ำหนึ่งถัง ประสะประแสงตั้งแต่หัวจรดเท้า แล้วก็ขอพร ขอให้สิ่งไม่ดีในร่างกายของเราที่เราได้รับมาจากที่ใดหรือในจิตใจของเราก็ดี ขอให้ออกไป ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา แล้วให้ขอพรนับจากวินาทีนี้ไป เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่กลับมาจากเข้าพรรษา และเมื่อถึงวันออกพรรษานับจากวินาทีต่อไป ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้เทพเทวดากลับมาคุ้มครอง ดูแลรักษาเราเช่นเดิม โชคลาภมาหา ทรัพย์มาหา ให้เจริญรุ่งเรือง ทำแล้วดี ใครเชื่อใครศรัทธาในสายมูให้ลองทำดูนะจ๊ะ สวัสดีจ้า